สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 17 ถึง 30 มิถุนายนของชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกันย์ว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกว่าค่อนข้างเหนื่อยกับเขามากๆเลย คอยสร้างปัญหาให้ตลอดเลย แล้วก็พูดอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่นะครับ แต่เพียงแต่ว่าคุณก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้ดำเนินต่อมาเรื่อยๆแหละนะครับนะแล้วพอ มันก็เพราะว่าคุณยังมองว่าพอในบางครั้งบางจังหวะในบางช่วงเนี่ยเขาเองก็จะมีพฤติกรรมให้รักหรือนิ่งๆเชื่อฟังคุณด้วยเหมือนกันฉะนั้นคุณเลยปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี่ยคุณกับเขาเนี่ยดำเนินต่อมาเรื่อยๆ และช่วงปัจจุบันแหละเนาะ 16 มิถุนายนเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเนี่ยคุณรู้สึกค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลยเพราะเขาน่าจะก่อเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับแล้วก็มีคำแก้ตัวมีข้ออ้างอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมันทำให้คุณค่อนข้างเสียใจมากๆเลยในพฤติกรรมของเขาคุณรู้สึกค่อนข้างเบื่อหน่ายแล้วก็รู้สึกว่าทำไมต้องทำแต่เรื่องปัญหาเดิมๆซ้ำๆปัญหาเรื่องเดิมๆไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนี่ยแล้วคุณก็มองไว้ว่าคงจะทำอะไรอีกเยอะแยะโดยที่คุณไม่รู้ละสินะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คุณเองก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยที่ต้องพูดเหนื่อยที่ต้องบอกเหนื่อยมากๆเลยทำไมเขาไม่รู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองจังยังทำพฤติกรรมผิดซ้ำซากบางท่านบางคนเจอเขาทำตัวแอบเจ้าชู้ไปมีคนอื่นมันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างเหนื่อยนะพอทำผิดแล้วก็มาขอโทษวนๆเวียนๆอยู่แค่นี้แต่คุณก็ยังรู้สึก ยังไม่พร้อมเสียเขาไปยังอยากเก็บความสัมพันธ์ไว้อยู่ยังมองว่าเขาเป็นคนรักอยู่ยังมองว่าเขาเป็น อะไรนะครอบครัวอยู่ยังมองเป็นคนที่คุณรักอยู่ฉะนั้นคุณยังไม่พร้อมที่จะเสียเขาไปเหมือนกันเท่าไหร่ และเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองอ่ะก็รู้สึกผิดไหมมันก็มีความรู้สึกผิดแต่ก็ยังไม่สำนึกเท่าไหร่เนาะเขาก็รู้สึกว่า มันความสำนึกก็ยังไม่ค่อยมีอะนะครับแต่รู้สึกผิดไหมก็มีรู้สึกผิดที่ทำให้คุณเสียใจแหละมีไหมมันก็มีแหละแต่เพียงก็ เขามองว่าเขาก็ขอโทษแล้วไงทำตัวดีแล้วไงนะหายโกรธเขาเถอะนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 มิถุนายน ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 มิถุนายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่น่าจะมีชาวราศีกันบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู 17 ถึง 23 มิถุนายนกันเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้ชาวกันก็รู้สึกว่าค่อนข้าง ช่วงนี้จะสั่งเขากำชับอย่างชัดเจนเลยว่าอย่ามาทำตัวไม่ดีอย่าทำตัวไม่ดีนะถ้าทำตัวไม่ดีเนี่ยจะต้อง ฉันจะเลิกหรือฉันจะมีอะไรเด็ดที่เป็นค่อนข้างเด็ดขาดมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เป็นการลงโทษตัวคุณเกิดขึ้นนะเขาเองก็จะรับทราบนะแล้วก็ช่วงนี้เขาก็จะทำตัวดีทำตัวน่ารักเกิดขึ้นซึ่งคุณก็วางใจไหมก็ยังไม่ได้วางใจแหละเพราะว่าคุณรู้ค่อนข้างรู้นิสัยเขาดีเดี๋ยวว่า เดี๋ยวคงก่อปัญหาเกิดขึ้นอีกแน่ๆเลยนะก็ยังคิดอยู่ในใจอย่างนั้น แล้วก็ระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 มิถุนายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ 24 ถึง 30 มิถุนายนช่วงนี้ คุณจะค่อนข้างบ่นเขาค่อนข้างเยอะบ่นกล่าวว่าสอนค่อนข้างเยอะมากๆเลยเพื่ออะไรเพื่อหวังว่าให้เขาเนี่ยทำตัวดีอย่าทำตัวทะเลไฉหรือทำตัวไม่ดีอีกนะครับเขาเองช่วงนี้จริงๆก็ไม่ค่อยกล้าทำตัวไม่ดีต่อตัวคุณหรอกนะครับเพราะเขากลัวมีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกันแต่ เขาสำนึกจริงๆไหมมองว่าเขายังไม่ได้สำนึกนะเขาเพียงแค่ไม่มีจังหวะและไม่มีโอกาสเท่านั้นแหละนะครับนะช่วงนี้แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยกล้าเพราะมองว่าถ้าเกิดทำตัวไม่ดีต่อกับคุณอีกเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาใหญ่โตหรือมีปัญหาบานปลายเกิดขึ้นซะมากกว่า คือจริงๆอ่ะคือเขามองเขาตอนนี้เขาไม่ได้มองว่าไอ้พฤติกรรมที่เขาทำต่อคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะเขามองอย่างนั้นถ้าเกิดเขามองอย่างเงี้ยในอนาคตมันก็มีจุดเสี่ยงเหมือนกันที่เขาจะทำผิดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าที่เขาไม่ทำช่วงนี้เพราะกลัวคุณโกรธแค่นั้นแหละนะครับนะก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกันไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า